สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมมีข้อแนะนำดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอันตรายจากไข่ดิบมาฝากกันนะครับ ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ ไข่เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งพลังงาน และก็แหล่งโปรตีนที่ดีนะครับ แล้วก็มีราคาถูกด้วย แต่ว่าการบริโภคไข่ดิบเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราได้นะครับสำหรับความเสี่ยงจากการรับประทานไข่ดิบเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเสี่ยงติดเชื้อแบคทีเรียซัลโมเนลลา นะครับทำให้มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ลำไส้อักเสบ อาจรุนแรงจนเกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะครับ หากรับประทานไข่ดิบในปริมาณมากอย่างต่อเนื่องทุกวัน ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะขาดสารอาหารไบโอติน เนื่องจากโปรตีนในไข่ขาวดิบเนี่ยจะไปขัดขวางการดูดซึมสารดังกล่าว ส่งผลต่อการมองเห็น การทำงานของระบบประสาท แล้วก็อาจจะทำให้มีผิวหนังและเล็บผิดปกติได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยเราก็ควรจะเลือกรับประทานไข่ที่สะอาดและก็ปรุงสุกนะครับ